Good morning จะตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ไม่ตื่น ดูทะเลกันต่อดีกว่า บรรยากาศยามเช้า สมุย โรงแรมบนเขาเขาเห็นอะไรกันนะ อยากขึ้นไปดูบ้าง แดดแรงมาก อยากเจอโมงสมุย แรงมาก <laughs> โอ้ยจะมานั่งกินกาแฟชิวๆ ไม่ชิวร้อนมากเลย <laughs> กำลังคิดว่าหรือจะไปเที่ยวหมู่เกาะดี แต่เห็นราคาของแต่ละหมู่เกาะแล้ว one day trip ขอคิดด้วยกันวันนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะดีกว่า เย้ ไป ขี่รถรอบเกาะกันครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ ศาลเจ้ากวนอูสมุยครับ จริงๆด้านข้างมีโรงแรมด้วยนะแต่เขาไม่เปิดเสียดายได้คุยกับเจ้าของโรงแรมเมื่อคืนความอ้อมนะเราก็จะไปสาระเรื่องชาวบ้าน <laughs> เป็นอันนิดก็เขาบอกเอ้ยทำไมหาดเฉวงเงียบจังช่วงนี้เขาบอกอ๋อมันเป็น low season สมุยเขาจะมาเที่ยวกันประมาณหกเดือนคือตั้งแต่เดือนธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาแล้วก็พฤษภาแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นจะบอกว่าหน้ามรสุมไหมเหรอเขาบอกบางทีอย่างเมื่อวานที่เราไปน้ำตกอะไรอะน้ำก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าฝนมันไม่ค่อยตกก็เลยว่าเอ๊ะจะเรียกว่าหน้ามรสุมก็เลยงงๆแต่เอาเป็นว่าสมุยส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมมาเที่ยวกันช่วงหกเดือนนั้นเนาะส่วนหกเดือนที่เหลือก็คือตัวใครตัวมันจ้ะหลายๆที่ก็เลยจ้างงานแบบชั่วคราวมากกว่ามากกว่าเป็นประจำเพราะว่าเขาบอกว่าสมุยมันจะมีคนเฉพาะหกเดือนหน้าหน้า high season นะจ๊ะนอกจากนั้นเขาก็จะกลับไปงานที่อื่นกันความอ้อมจ้าชอบไปสาระเรื่องชาวบ้านก็ได้เก็บความรู้มาเท่านี้นะเที่ยวต่อละ อย่าหาทำเด้อ คือตอนนี้กะจะขี่มอไซค์เที่ยวรอบเกาะโดยไม่ใช้ จี พี เอส โดยจะดูป้ายบอกทางเอา ผลก็คือหลงตอนนี้จะขึ้นเขาอีกแล้ว <laughs> อ่ะ อยู่ที่ไหนก่อน ว่าจะไปแวะกินข้าวตอนนี้ ต้องปีนกล้วยกินแล้วล่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่หาดลิปะน้อย นะจ๊ะ เป็นหาดสาธารณะ ไม่ใช่อะไรหรอก ขับแล้วหลง <laughs> ก็เลยเออเห็นทะเลก็เลยมามาแก้เกอร์ ไปไหนๆก็มาละไปเที่ยวทะเลกัน มันบอกอยากดูทะเลไม่ได้ไม่ได้อยากดูหน้าแก จงเชื่อมั่นในถนนหลักว่าจะพาเราไปสู่จุดหมายรอบเกาะได้นี่ เอาแล้วไงถนนหลักพาฉันมาโรงพยาบาลเกาะสมุย <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> นี่ไง ที่ถนนหลักพาฉันมา โรงพยาบาลสมุยจ้า ตอนนี้กำลังเดินหาของกินนะครับ อยากได้ร้านบ้านๆเมื่อกี้เห็นริมหาดมีร้านหนึ่งเดินไปดู ทำไมไม่ขี่รถวะ <laughs> มาแวะกินข้าวตรงแถวท่าเรือเฟอร์รี่แล้วมาเจอ street art คิดว่าไม่น่าจะรอบเกาะ ได้โดยง่าย ดูสิเธอดูสิ จะบอกว่าไปไหนก็เจอทะเลมันก็ถูกเพราะเราไปอยู่เกาะเนาะแต่ว่ามัน ดูสิ นี่คือสมุย เธอตำนานจะแวะไหว้พระ แต่มันเป็น โรงแรมเขาว่า <laughs> ไม่ใช่วัด ขอโทษนะความเข้าใจผิด แต่ตอนนี้ฝนจะตกแล้วไปดีกว่ากลับหอโรงแรม ครบรถมากจ้ะฝนตก แล้วฝนตกนะพอเราขี่มาอุ้ยฝนตกเราว่าจะจอดเอาฝนหยุดเราก็เลยไปต่อแล้วพอเราไปต่อสักพักฝนตกเราจะจอดอีกฝนหยุดอีกเป็นอย่างเงี้ยสี่ห้ารอบแล้วดูแว่นนั้นสิแต่เหนือสิ่งอื่นใด ใดๆก็ตามอยู่ๆเขาก็พาเรามาที่นี่ Fisherman's Village ที่เราอยากมาพอดีเลยแล้วแบบมาแบบงงๆมาแบบฮะถึงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะมาแบบเช็ดแว่นซะหน่อยอ้าวถึงพอดีไปงั้นไป หมู่บ้านชาวประมงกันต่อเอ้ ช่วงนี้คนเงียบๆหนึ่งก็ low season ละ และสองฝนก็ลงเม็ดด้วยเนี่ย ตอนนี้มาหลบฝนอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย ย่านนี้เก๋จังเลยอ่ะ คือมันไม่ดูเหมือนเฉวง เฉวงจะดูเหมือน walking street ของพัทยา แต่ว่าย่านนี้มันจะมีความฮิปความชิคอ่ะ มาหลบฝน ใต้บาร์ที่ไหนก็ไม่รู้ แถว Fisherman's Village หรือหมู่บ้านชาวประมงนั่นเอง ย่านนี้เก๋จังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ เมื่อกี้ฝนตกใช่ไหม เราก็เลยไม่มีอะไรทำ ระหว่างนั่งรอฝนหยุดก็เลยก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไปได้แป๊บเดียวจริงๆ แป๊บเดียวจริงๆ พอเงยขึ้นมาฝนหยุดแล้วแบบ สวยจังเลยอ่ะ วิวอ่ะ ตอนนี้ ขับรถวนรอบเกาะอย่างสมบูรณ์ ก็ว่ากะ เห็นมีวัดอยู่ตรงนี้ก็เลยแวะมาที่ไหนได้อ้าว มันเมื่อวานที่เรามานี่ แอบมาดูสนามบิน ที่รปภเขามองเราใหญ่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ ในที่สุดก็มาถึงหินตาหินยาย ในขณะที่เหลืออีก ยี่สิบ นาทีจะปิดละ ไม่น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินมาตั้งแต่สี่โมงตั้งแต่ฝนตกแล้วก็คือไม่เห็นพระอาทิตย์อีกเลย <laughs> ไปดูวิวกัน ไม่มีโอกาสได้ดูพระอาทิตย์ตกดินเลย เพราะวันนี้ฝนตกแล้วก็ มาเย็นด้วยแหละ <laughs> จริงๆ ขี่มอเตอร์ไซค์เลย เพราะว่าทางเข้า เราก็นึกว่า เอ้ย เป็นจุดสนใจที่เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่ง ก็คิดว่าจะมีป้ายใหญ่ๆ เฮ้ย ไม่มีจ้ะ <laughs> นี่แหละนะ ผลของการไม่เปิด จี พี เอส